สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโศภิตา บุญเชิญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เลขที่ 11 ค่ะ สอนคนเก่ง การสอนให้คนเก่งนี้ ถ้าดูเฉพาะบางแง่บางมุม อาจเห็นว่าดี ว่าสอดคล้องต้อนรับกับสมัยเร่งรัดพัฒนา แต่ถ้ามองให้ถี่ถ้วนรอบด้านแล้วจะเห็นว่า การมุ่งสอนคนให้เก่งเป็นเกณฑ์อาจทำให้เกิดจุดบกพร่องต่างๆ ขึ้นในตัวบุคคลได้ไม่น้อย ที่สำคัญก็มี ข้อ 1 บกพร่องในความคิดพิจารณาที่รอบคอบและก้าวไกล เพราะใจร้อนเร่งจะทำการให้สำเร็จโดยเร็ว เป็นเหตุให้การงานผิดพลาด ขัดข้อง ล้มเหลว ข้อ 2 บกพร่องในความนับถือและเกรงใจผู้อื่น เพราะถือว่าตนเป็นเลิศ เป็นเหตุให้เย่อหยิ่ง มองข้ามความสำคัญของบุคคลอื่น และมักก่อความขัดแย้ง ทำลายไมตรีจิตมิตรภาพ ตลอดจนถึงความสามัคคีระหว่างกัน ข้อ 3 บกพร่องในความมัธยัสถ์ พอเหมาะพอดีในการกระทำทั้งปวง เพราะมุ่งหน้าแต่จะทำตัวให้เด่นให้ก้าวหน้า เป็นเหตุให้เห็นแก่ตัวและเอารัดเอาเปรียบ ข้อ 4 บกพร่องในจริยธรรมและความรู้จักผิดชอบชั่วดี เพราะมุ่งแต่จะแสวงหาประโยชน์เฉพาะตัวให้เพิ่มพูนขึ้น เป็นเหตุให้ทำความผิดและความชั่วทุจริตได้โดยไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือน ลักษณะของคนน่ารัก ลักษณะคนดีที่น่ารักมิใช่จะต้องสวยรวยยิ่งใหญ่ หรือตำแหน่งสูงเด่นจนเห็นไกล แต่ขอให้มีเพียง 4 ประการ 1 คือไม่อวดดีว่ามีเด่น อาจปิดเร้นความยิ่งใหญ่ไม่กล่าวขาน 2 ไม่พูดมากจนคนรำคาญ ไม่พูดพลางพูดออกไปนอกทาง 3 อ่อนน้อมถ่อมตนคนเห็นค่า มีสัมมาคารวะไม่กระด้าง 4 รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวพลาง ไม่ขัดง่ามรู้วิธีประนีประนอม ทั้งสี่ข้ออยู่ที่ไหนใครก็รัก อยากรู้จัก อยากเป็นมิตรสนิทถนอม ดังมาลีสีสวยรวยกลิ่นล้อม แต่ต้องพร้อมทำทุกสิ่งอย่างจริงใจ ขอบคุณค่ะ